สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ ชาวยูทูบเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวจิตว่ามีโปรแกรมจะขึ้น live สดเนาะพี่น้อง แต่ว่าสัญญาณบ่าวจิตบ่ดีพี่น้อง สัญญาณอ่อน สัญญาณอ่อนหลายๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขนาดฝนบ่ตกเด้อพี่น้อง ยังขึ้น live สดบ่ได้ จะได้กะมื้อนี้บ่าวจิตกะจะได้ของดนะพี่น้อง งดขึ้น live สด ก็เลยมาเฮ็ดคลิปทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ ชาวยูทูบเบิดสุผู้สุคนเนาะ ในช่วงเดิกๆ ตอน 3 ทุ่มแทนพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็มาบอกพี่น้องว่าบ่าวจิตขึ้น live สดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮ็ดจั่งใด เพราะว่ามันขัดข้องแฮงพี่น้อง สัญญาณเน็ตบ้านบ่าวจิตตอนนี้ ช่วงนี้สัญญาณเน็ตบ่ดีเลยพี่น้องเอ้ย หลายมื้อแล้วพี่น้อง สัญญาณเน็ตบ่าวจิตบ่ดี ก็เลยงดมื้อนี้พี่น้อง เอาเป็นว่ามื้ออื่นนะพี่น้อง มื้ออื่น วันพรุ่งนี้จะค่อยพบกันใหม่ ในการ live สดตอน 3 ทุ่มพี่น้อง มื้อนี้แม่นบ่าวจิตบ่สามารถ live สดได้แล้วพี่น้องเอ้ย พยายามขึ้นสองครั้งนะพี่น้อง แต่ขึ้นบ่สำเร็จ ตกฮ้านตกเวทีคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีบ่ได้แล้วพี่น้อง จะได้พบกันใหม่นะพี่น้องเนาะ วันพรุ่งนี้ตอน 3 ทุ่มนะพี่น้อง อย่าลืมว่ามีนัดกับบ่าวจิต เพราะว่ามื้อนี้ขึ้นบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย สัญญาณเน็ตบ่ดี หายไปสองครั้งพี่น้อง ขนาดพยายามขึ้นไปแล้วสองครั้ง แต่บ่สำเร็จพี่น้องเอ้ย บืนละสองครั้ง บืน พยายามบืนนะพี่น้อง แต่บืนบ่สำเร็จพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อนๆ ชาวยูทูบเบิดสุผู้สุคนเนาะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้พี่น้อง สำหรับวันนี้บ่าวจิตก็สิขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่น บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ ฝันดีพี่น้อง